คนขายโลง ตอนที่4ชาร์ปจับหัว
Ghost.
โปรดใช้วิจารณญาณในการอ่าน พี่ดินเร่งฝีเท้าหยิบโทรศัพท์ตั้งใจจะกลับออกไปข้างบนอกให้เร็วที่สุด แต่ยิ่งกลัวเราก็จะยิ่งมองไปตรงนั้นว่ามีอะไร หรือใครอยู่ หรือไม่ สิ่งที่เขาเห็นคือกลุ่มควันสีขาวล่องลอยแต่เกาะกลุ่มกันคล้ายโครงร่างของมนุษย์ ภาพนั้นไม่แน่ใจว่าจะอธิบายให้ชัดเจนว่าเป็นอย่างไร มันคล้ายกับภาพของคนที่เดินอยู่ แต่มันก็คล้ายกับกลุ่มควันที่เพียงแค่เลื่อนลอยไปเฉยๆ กลุ่มควันนั้นเดินวนเวียนไปมาอยู่รอบๆโลงที่วางอยู่กลางโรงไม้ โลงนั้นยังต่อไม่เสร็จดีเพราะมันคือชินทีสระอีเอกดินใช้ฝึกมือนั่นเอง ภาพนั้นติดตามมาจนถึงทุกวันนี้มันแปลกตรงไหนรู้ไหม สุดท้ายโลงนั้นคือโลงแรกที่ขายออกด้วยฝีมือพี่เขาเล่าย้อนไปอีกว่าหลังจากคืนนั้นอีกประมาณ1 อาทิตย์มีคนเข้ามาติดต่อ ขอซื้อโลงในราคาถูก ถึงขนาดว่าจะขอซื้อโลงที่ไม่สมบูรณ์ก็ได้ ไม่เอาลวดลาย ไม่เอาแม้แต่สีที่ใช้ทาเคลือบ พูดง่ายๆว่าขอแค่เป็นโลงที่ประกอบจากแผ่นไม้เฉยๆก็เอา เพราะคนที่มาขอซื้อนั้นไม่มีเงิน9 บาทสระอาทอ พี่จำได้แม่นเลยวันนั้นลุงขวัญตัดสินใจขายโลงฝีมือลูกชายด้วยข้ออ้างว่าเป็นของสำหรับฝึกมือจะขายแพงไม่ได้ ลูกชายเพิ่งหัดทำจริงๆจะให้ฟรีเพราะสงสารแต่คนที่มาซื้อนั้นร้องไห้บอกว่าตัวเองเป็นคนจนแต่ขอให้ได้ใช้เงินของตัวเองที่มีน้อยนิดนั้นในการซื้อ อย่างน้อยเขาก็อยากซื้อมันให้กับคนสำคัญในวาระสุดท้าย ลุงขวัญจึงตัดสินใจขายไปในราคานั้นขอเป็นค่าครูก็พอ เรื่องนี้ทำให้ความเชื่อที่ว่าโลงศพทุกโลงทีเอกต่อขึ้นมาจะมีเจ้าของจับจองอยู่ก่อนแล้วนั้นน่าเชื่อถือขึ้นมาอีกระดับ แต่เรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งที่พวกเขาต้องการจะหาทางออกเพียงแค่อยากบอกให้ผมเข้าใจว่ามีวิญญาณของใครก็ไม่รู้เข้าออกบ้านนี้อยู่บ่อยๆ ใจเย็นใจเย็นเสียงของลุงขวัญเรียกผมกลับมาจากภวังค์ความคิดที่มีให้กับเรื่องเล่าของพี่ดิน ตอนนี้ป้าสวยเริ่มมีอาการแปลกๆอีกครั้งโดยมีลุงขวัญกุมมือไว้แน่น พี่ดินเอาแขนทั้งสองข้างตั้งบนโต๊ะอาหารปลายนิ้วกดที่ขมับอย่างหนักใจมากกว่า3 ปีแล้วที่ป้าสวยมีอาการแปลกๆอย่างนี้ บ่อยครั้งที่ร่างกายนั้นจะเกิดอาการเกร็งปากเมมสนิทแต่เหมือนพยายามจะส่งเสียงออกมา น้ำตาไหล ปูสันน่าสงสารเป็นอย่างมากแน่นอนว่าครอบครัวเองก็ไม่ได้นิ่งดูดายทุกคนพาป้าสวยไปรักษาทั้งทางการแพทย์และทางอื่นๆหลากหลายตำหนักร่างทรงบอกว่าป้าสวยนั้นผีเข้ามีวิญญาณตามติดจ้องมาทำร้ายบ้างก็ลามไปบอกว่าเป็นองค์ทัพเพศสระมาจับร่างอยากให้เป็นร่างทรงรักษาคนหมดเงินไปเป็นหมื่นเพื่อรักษาให้หายแต่ก็ไม่หายส่วนทางการแพทย์นั้นก็มีข้อวินิจฉัยออกมาเหมือนกันได้ยามากินเพื่อรักษาอาการและมีการบำบัดอื่นๆเพื่อช่วยเหลือแต่คนนักรอบกรูก็รู้สึกว่ายังไม่ดีขึ้นมากนักประกอบกับเหตุการณ์อื่นๆหลายอย่างจึงคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องพวกนี้มากกว่าการเป็นโรคความคิดเห็นส่วนบุคคลอาการของป้าสวยไม่ได้หนักขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกที่เกิดสระแอต่อเอกมันก็ไม่ได้ดีขึ้นเลยสักนิดเดียวหลังจากอาการดังกล่าวผ่านพ้นไปเมื่อถามเอาความจากป้าสวยแล้วเธอบอกว่ารู้สึกเหมือนกับมีอะไรบางอย่างเข้ามาอยู่ในตัวมันม้วนท้องแน่นหน้าอกคลื่นไส้อยากอาเจียนร่างกายอึดอัดสระเอก้อนไม้เตะกูงอจนรู้สึกทรมานคล้ายกับการถูกบีบอยู่ในที่แคบๆมันอึดอัดมากจนต้องร้องไห้ออกมาหลายต่อหลายครั้งที่เธอฝันเห็นใครบางคนเดินไปมาอยู่ในบ้านบ้างก็มานั่งมานอนอยู่ใกล้ๆเธอบางครั้งก็ไม่ใช่ฝันขอร้องไม้หันอากาศโทงอหนึ่งป้าสวยเล่าให้ฟังว่าเธอกำลังซักผ้าอยู่ที่หลังบ้านตอนนั้นยังใช้การซักมือเพราะยังไม่ได้ซื้อเครื่องซักผ้าเธอนั่งบนเก้าอี้ไม้เตี้ยๆวางกะละมังน้ำไว้บนพื้นซักติดกันน่าจะเกือบ2 ชั่วโมงตอนที่ลุกนานสระเอรอไม้เตะกูวอไปหน่อยทำให้เธอหน้ามืดทรุดลงไปกับพื้นด้วยร่างกายที่ไม่ค่อยแข็งแรงอยู่แล้วเธอจึงล้มลงไปนอนกับพื้นทั้งอย่างนั้นพยายามส่งเสียงเรียกให้คนมาช่วยแต่ก็ไม่มีแรงได้แต่นอนอยู่กับพื้นในตอนนั้นเองที่เธอสังเกตเห็นเงาตะคุ่มที่แอบอยู่หลังมุมกำแพงด้านนอกของตัวบ้านป้าสวยจำได้ดีว่ามันคล้ายกับเงาของคนแก่ที่ผอมแห้งมากๆจนแทบจะเป็นหนังหุ้มกระดูกสีผิวนั้นแห้งจนเกือบดำตาโปนผิดธรรมชาติเงานั้นนั่งยองยองอยอสระอูเอกกับพื้นโผล่พ้นขอบปูนมาร์กเรื่องใบหน้าให้เห็นดวงตาที่กลมโปนเพียงข้างเดียวมือเหี่ยวแห้งนั้นเกาะกุมอยู่ที่ขอบปูนดวงตาของมันจดจ้องมายังป้าสวยอย่างตั้งใจ ป้าสวยเป็นลมไปทั้งอย่างนั้นไม่รู้ว่าเราสระอาความกลัวความตกใจหรือเพราะอาการหน้ามืดจากการซักผ้ากันแน่แต่ที่แน่ๆภาพในวันนั้นจำได้ชัดเจนเช่นเดียวกับเหตุการณ์อื่นๆที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในบ้านหลังนี้กลับมาที่โต๊ะอาหารป้าสวยปูซอยไม้หันอากาศเอนร้องให้เหมือนกับสิ่งที่ได้ยินมาเธอจ้องตาผมอย่างเอาเป็นเอาตายไม่ได้ดุร้ายแต่ดูน่าสงสารและทรมานผมยังไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นคนอื่นๆในบ้านก็ไม่รู้ว่าควรจะอธิบายสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตรงหน้าผมให้เข้าใจได้อย่างไรตองมาลึงแผ่เมตตาหน่อยดิผมสะกิดเรียกเพื่อนที่นั่งอยู่ข้างๆเฮ้ยทำไมต้องกลัวตองลนลานทันทีที่ได้ยินอย่างนั้นช่วงนั้นเข้าที่ผมจำได้ผมน่าจะห่างหายศสระอากอการทำบุญไปพอสมควรส่วนเพื่อนผมคนนี้งานสร้างบุญอยู่ในทุกๆค่ำคืนจากการช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุกับทีมงานที่ได้เล่าให้ฟังแล้วข้างต้นนั่นคือเหตุผลที่ผมอยากให้ตองเป็นคนทำมากิโลกรัมว่าผมและอีกใจก็รู้สึกลึกก็ไม้ยมกว่าคนบ้านนี้น่าจะมีความสัมพันธ์บางอย่างกับตองอีกด้วยไม่อย่างนั้นคงไม่ได้มารู้จักกันถึงขั้นนี้ตองหลับตาพนมมือพยายามแผ่เมตตาเท่าที่ตัวเองจะทำได้การแผ่เมตตานั้นไม่จำเป็นต้องกรวดน้ำหรือไม้หมุนชอโทบทสวดในภาษาบาลีก็ได้การกล่าวเป็นภาษาไทยด้วยจิตที่เต็มไปด้วยความตั้งใจเองก็ทำให้เกิดผลได้ไม่ต่างกันแปลกแต่ก็คงต้องยอมรับว่ามันได้ผลป้าสวยค่อยๆหายใจช้าลงจนกลับมาอยู่ในสภาวะปกติร่างกายยศสระอีเอเกรงค่อยๆคลายลงจนสุดท้ายป้าสวยก็อ้าปากนั่งหอบอยู่บนเก้าอี้ตัวเดิมโดยมีลุงขวัญกุมมือไว้ไม่ห่างเราพยายามถามป้าสวยถึงสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นแต่ดูเหมือนว่าเธอจะเหนื่อยเกินกว่าที่จะพูดมันออกมาไม้หมุนณตอนนี้ทุกคนปล่อยให้เธอได้พักหายใจหัวข้อการสนทนาจึงเปลี่ยนไปที่เรื่องของเด็กชายกล้วยที่ตอนนี้นั่งดูการ์ตูนอยู่กับพี่น้ำในห้องนั่งเล่นใกล้ๆอย่างที่ได้เล่าไปแล้วข้างต้นท่าทีแปลกๆของกลทวยานั้นเกิดขึ้นบ่อยจนน่ากังวลยามกลางคืนคนในบ้านไม่ถูกรบกวนด้วยความสนหรือเสียงร้องไห้แต่เป็นความเงียบที่น่ากลันพลึงผ่านสายตาของเด็กวัยไม่ถึงขวบดีไม่มีใครรู้ว่าดวงตาคู่นั้นมองเห็นอะไรหูของเด็กคนนั้นได้ยินอะไรแต่ทั้งหมดนั้นถูกแสดงออกผ่านทางกายอื่นๆหลายครั้งที่ร่างกายของเด็กชายกล้วยมีรอยแดงคล้ายถูกแรงบีบบางครั้งมากจนเกิดเป็นรอยขุ่นเล็กๆปรากฏตามร่างกายวันนี้เองก็เช่นกันเด็กชายกล้วยตอโท องค์ถูกนำส่งโรงพยาบาลเพราะจู่ๆก็มีอาการไข้สูงผิดปกติซึ่งนับว่าน่ากังวลมากในเด็กวัยนี้นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ทุกคนพากด้วยไปโรงพยาบาลแล้วกลับพบว่าอาการทุกอย่างจะหายเป็นปลิดทิ้งเมื่อเด็กน้อยถูกส่งถึงมือหมอไม่มีไข้ไม่มีอาการอื่นร่วมด้วยเหมือนเด็กปกติทั่วไปสิ่งนี้น่าหนักใจมากสำหรับคนในครอบครัวแม้ว่าจะพยายามขอยาหรือให้หมอช่วยดูอาการโดยละเอียดแล้วแต่ก็ไม่มีสิ่งใดบ่งบอกว่าเด็กชายกำลังป่วยเคยพากันไปค้างที่อื่นแล้วครับน้องไม่เป็นอะไรเลยอีกทั้งยังดูสดใสมากกว่าอยู่บ้านด้วยเหมือนพี่ดินรู้ทันว่าผมจะถามอะไรมันคือหลักการง่ายๆที่เราจะใช้ในการคัดแยกสาเหตุที่เกิดขึ้นคนทไม้หันอากาศโทงอบ้านปักใจเชื่อด้วยอะไรหลายๆอย่างแล้วว่าเรื่องทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพียงแค่ภายในบ้านหลังนี้เมื่อไปอยู่ที่อื่นจะไม่มีเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นมันเป็นเพราะป้าใช่ไหมลูกป้าไม่ควรอยู่ที่นี่ใช่ไหมป้าสวยพูดขึ้นด้วยอาการหอบทันทีที่พอจะมีแรงเธอก้มหน้าไม่กล้าสบตาใครตอนนั้นผมจึงได้รู้ว่าเธอโทษและคิดว่าเป็นความผิดของตัวเองมาโดยตลอดลุงขวัญกับพี่ดินพยายามปลอบให้เธอคลายใจแต่ผมเชื่อว่ามันไม่ได้ช่วยมากเท่าไหร่ประโยคนั้นเต็มไปด้วยความกังวลและความรู้สึกผิดแต่สิ่งที่คุณถามคือทำไมป้าสวยจึงคิดอย่างนั้นทำไมจึงไม่คิดว่าตนเป็นหนึ่งในคนที่ถูกกระทำหรือได้รับผลกระทบเช่นเดียวกับเด็กชายกล้วยประโยคคำถามของผมถูกถามออกไปในทันทีแม้รู้ว่ามันอาจจะดูกระทบใจไปบ้างแต่การทบทวนถึงที่มาที่ไปนั้นเป็นสิ่งที่คุณทำทำไมถึงคิดว่าเป็นเพราะป้าสวยล่ะครับผมเห็นท่าทีของพี่ดินที่ตกใจและพยายามจะห้ามแต่ป้าสวยก็เป็นคนตอบขึ้นมาก่อนด้วยตัวเองพร้อมกับพยายามบังคับไม่ให้ตัวเองร้องไห้ออกมาอีกครั้งก่อนหน้านี้นานมากแล้วช่วงที่เธอเริ่มมีอาการผิดปกติคนในบ้านพยายามพาป้าสวยไปรักษาและหาทางออกอสระอือเอกนอไม้ยมกอย่างที่ได้เกริ่นไว้ข้างต้นและมีหนึ่งในนั้นที่ทำให้เธอรู้สึกว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องแย่ๆที่เกิดขึ้นทั้งหมดในบ้านหลังนี้วันนั้นเธอไปยังตำหนักแห่งหนึ่งตามคำแนะนำของคนรู้จักป้าสวยสระแอและคนในบ้านมีความหวังทุกครั้งว่าทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปสักวันหนึ่งผีเข้ามีเทพมารอใช้ร่างต้องการให้เป็นร่างทำงานให้ท่านแต่ไม่ยอมทำตามท่านเลยส่งผีมาทำร้ายเพื่อลงโทษนั่นคือสิ่งที่เจ้าของตำหนักพูดกับเธอในวันนั้นผมขมวดคิ้วด้วยความสงสัยกำลังจะอ้าปากเถียงแต่ก็คิดได้ว่าควรจะฟังป้าสวยให้จบก่อนไม่รู้ว่ามันผิดหรือถูกอย่างไรแต่คนไม่รู้ก็คือไม่รู้ป้าสวยเลือกที่จะทำตามคำแนะนำของเข สระอาผู้นั้นด้วยความไม่รู้บวกกับความกลัวขันที่เธอรับมานั้นเป็นบายศรีใบตองสีสันสวยงามประดับประดาด้วยดอกไม้พวงมาลัยทรงกลิ่นหอมเธอไม่ได้เล่าให้ผมฟังว่าพิธีในวันนั้นเป็นอย่างไรแต่หลังจากรับขันมาเธอบอกว่าอาการเธอดีขึ้นจริงๆไม่มีอาการคล้ายผีเข้าเกิดขึ้นอยู่ช่วงหนึ่งแต่แลกกับข้อแม้ข้อหนึ่งที่ห้ามบิดพลิ้วโดยเด็ดขาดโปรดติดตามตอนต่อไป